สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับทางช่องบุญมาพาโชคมื้อนี้ทางช่องบุญมาพาโชคก็สิมานำเสนอแนวทาง หวยฮานอยเนาะค่ะ หวยฮานอยมื้อ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ดเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ ฮานอยมื้อนี้สิมีตัวใดมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิงเฮาก็มาไปเบิงไปชมนำกันเนาะค่ะ ฮานอยของเฮามื้อนี้พิเศษก็เด่นห้ากับแปดเนาะค่ะ สามตัวก็สิมีหกห้าแปดสองหกแปด ปกติก็สิเด่นอยู่แปดกับสองสามตัวก็สิมีสองแปดหนึ่ง หกเก้าสองเนาะค่ะสำหรับ วี ไอ พี ก็สิเด่นสี่กับห้า สามตัวก็สิมีห้าสองสี่หนึ่งสองห้านี่ล่ะค่ะคือ ฮานอยของเฮามื้อนี้ เอฟ ซี มักก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะบ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะ ค่ะ สำหรับมัดรวมน้องแฮม ก็สิมีอยู่สิบสองคู่ สิบสองหางเนาะค่ะ รวมทั้งเลขเป่าก็สิมีอยู่สิบห้าคู่สิบห้าหางเนาะค่ะเป่าสามคู่ เลขเด่นในใจของแอดมื้อนี้แอดว่าเลขเด่นหกกับแปดเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ เก็บเอาไว้ เด้อค่ะหกกับแปดมื้อนี้ ที่แอดมักเลขเด่นหกกับแปด ไก่พี่น้อง เอฟ ซี เก็บเอาไว้ ไปล่องวิ่งล่องเบิงเนาะค่ะ หาเทียมันถืกหาเทียมันแมนเนาะค่ะ ตามที่แอดแนมมาแอดกะว่าแม่นมันสิถืกอยู่นั่นละเมื่อวานนี้ก็ แอดกะมัก สี่กับสาม เลขมันก็ออกติดสี่อยู่สามน้อยเนาะค่ะ คันแม่นวิ่งก็สิได้เงินหลายอยู่เมื่อวานนี้ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา โชคดีมีความสุข กันสุขคู่สุขคนแอดขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ